คนบันเทิงยังเชียร์คู่นี้คือบ่าวสาวคู่ต่อไปรู้สึกฝ่ายหญิงพร้อมแล้ว รักไม่เคยลดน้อยลงเลยค่ะสำหรับคู่ของวีวิโอเลตและเก้าจิรายุ เราจะเห็นโมเมนต์หวานๆของทั้งคู่อยู่บ่อยครั้งผ่านโซเชียล แม้จะเจอถูกโยงเป็นคู่รักเลิกเงียบบ่อยๆ แต่บอกเลยค่ะว่าเป็นได้แค่ข่าวลือ เพราะทั้งคู่นั้นรักกันมาก ที่ผ่านมาหมาดๆก็เป็นวันงานแต่งงานของนัตตี้ พี่แมน ทั้งคู่ก็ได้ไปร่วมงานมงคลนี้ หลายคนก็เชียร์ให้เป็นคู่ต่อไป แม้กระทั่งก้อยอรัชพรเพื่อนสนิทก็ได้ลุ้นไปด้วย ถามว่างานต่อไปใครดี ถ้าให้คิดเองวีวิโอเลตวอเทีย เห็นตาแล้ววิงวับ รู้สึกได้ว่าพร้อม แต่ก็ไม่ได้กดดันหนุ่มเก้าให้เป็นเรื่องของเขาเอง แต่สำหรับสาวก้อยเธอบอกว่าด้วยวัยของเขาก็น่าจะได้แล้วมั้ง